สวัสดีครับเอ่อ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับวันนี้เอ่อตื่นมาก็รถทัวร์ลงหน้าบ้านนะครับผมมีทัวร์มาลงกันเยอะเลยนะครับ ก็ขอพูดบ้างนะครับหลังจากที่ไปสัมภาษณ์รายการคุยแซ่บโชว์มาเนี่ย ก็จริงๆสัมภาษณ์มาก็มีประเด็นอยู่ประมาณสองเรื่องนะครับแต่ที่มันเป็น รถทัวร์มาลงเนี่ยเนื่องจากว่าเพจดังเพจเนี่ยนะครับ ตัดข้อความเนี่ยนะครับสั้นๆมาปะไว้นะครับ ทำให้ ที่ต้องออกมาพูดเพราะว่ากลัวว่า เอฟ ซี หลักของพี่นะครับจะเข้าใจผิดนะครับส่วนคนที่อ่านแล้วอาจจะเข้าใจผิดได้ด้วยเนื่องจากว่า ความหมายมันแปลได้หลายทิศทางมากเลยนะครับเอาอันเรื่องแรกก่อนแล้วกันที่บอกว่าแต่งตัวโป๊แจกฟรีนะครับ คือไอ้คำนี้เนี่ยนะครับคนที่เคยแต่งงานกันเนี่ยนะครับอย่างเฮียเนี่ยจะบอกเขาอยู่เสมอนะครับว่า เนี่ยอย่าแต่งตัวโป๊เลยไม่อยากให้แจกฟรี เนี่ยมันคือ keyword แบบนี้นะครับก็คือ ไม่ชอบให้แต่งตัวโป๊เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเขามาเห็นไม่อยากให้คนอื่นมาดูของของเราฟรีๆนี่คือคำพูดในระหว่างที่เรายังแต่งงานกันอยู่ นะครับส่วนตอนนี้น้องเขาจะอยากแต่งอะไรก็เรื่องของเขานะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับแล้วก็ในส่วนตัวนะครับก็คือไม่ได้ติดเลยนะครับคือ สาวๆใส่ชุดบิกินี่อะไรแบบเนี้ยก็คือสวยเซ็กซี่น่ารักดีนะครับไม่ได้บอกว่าไม่ชอบนะครับก็คือชอบแต่ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเราอ่าเราดีลกันตั้งแต่ตอนนู้นนะนะเออก็คือเราเราไม่อยากเราไม่อยากให้แต่ง เราไม่อยากแบบเปิดให้ใครดูของเราฟรีๆอย่างเงี้ยเออจะหมายความว่าแบบนี้ผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ใส่บิกินี่คือแจกฟรีนะครับแต่หมายความว่าผมถ้ามีแฟนนะตอนนั้นเออเราไม่อยากให้เปิดให้คนอื่นเขามาดูฟรีๆนะครับแล้วทำไมต้องใช้คำว่าฟรีๆเพราะในยุคนั้นเนี่ยในยุคของเฮียเนี่ยบางครั้งเราเคยทะเลาะกันเรื่องว่าเอองานนี้เขาจ้างให้ใส่แบบเซ็กซี่หน่อยอะไรแบบนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องของงานอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่อยาก ให้เขาเปิด นั่นนั่นคือในอดีตนะครับในรายการที่พูดนั่นคือพูดถึงเรื่องในอดีตนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไม่ได้เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าสาวๆทุกคนที่แต่งตัวเซ็กซี่นะครับเออก็ดูดีไม่ได้ดูไม่ดีนะครับเออก็ก็แต่งไปได้นะครับไม่ได้เฮียไม่ได้ติดอะไรเลยกับตรงนั้นนะครับอีกเรื่องก็คือไอ้เรื่องที่บอกว่าไม่อยากแต่งงานมาก่อนนะครับก็ก็พูดไปตรงๆนะครับว่าผู้ชายอย่างเราเนี่ยนะครับเอ่อ ก่อนที่จะมีน้องนิวเนี่ยเราไม่เคยอยากแต่งงานเลยนะครับเราไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานจริงๆเราเป็นแบดบอยนะครับแต่เราก็เคยออกรายการมาเยอะแยะแล้วว่าเออเราก็ผ่านอ่าเขาเรียกอะไร ผ่านวิกฤตกันมาเยอะจนสุดท้ายโอเคเราก็ตกลงแต่งงานกันนะครับเออแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเออเฮ้ย ที่แต่งงานมาไม่อยากแต่งไม่ใช่นะครับก็คือที่แต่งงานมาเนี่ยคือถูกแล้วคือคือแต่งนะ นะครับไม่ได้แบบไม่อยากแต่งนะแต่ที่ไม่อยากแต่งหมายถึงก่อนที่จะมาเจอน้องนิวเราเป็นคนไม่อยากแต่งงานอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่เฮียอยากจะอธิบายนะครับขอสังเขปก็แล้วกันนะครับว่ารถทัวร์มาลงทำไมนะครับผมไม่ได้ไปต่อว่าอะไร สาวๆที่ใส่บิกินี่เลยผมว่ามันก็ดูน่ารักดีนะครับแต่เพียงแต่ว่า เออเป็นรสนิยมของผมว่าถ้าเป็นแฟนกันน่ะเราก็หวงแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไร